สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเด่นล่าง 3 สูตรนะคะ เป็นสูตรเก่าทั้ง 3 สูตรนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ สถิติย้อนหลังตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก 79 นะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือ 9 เลขออกนะคะ 78 เลขเด่นที่เข้าก็คือ 7 แล้วก็ 8 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 90 เลขเด่นที่เข้านะคะ 9 แล้วก็ 0 เลขที่ออกนะคะ 79 เลขเด่นที่เข้าก็คือ 9 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 17 เลขที่เข้าก็คือ 7 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 60 เข้าที่ 6 เลขที่ออกนะคะ 42 เข้าที่ 4 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 31 เข้าที่ 1 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 89 เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 9 แล้วก็ 8 สูตรนี้นะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะเดินเพียงแค่ ส่วนมาก 2 แถวหลังนะคะ มีงวดนี้นะคะที่ เข้าที่ 9 นะคะ แถวหน้า แล้วก็งวดนี้นะคะ ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 สูตรที่ 2 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 90 เลขเด่นที่เข้านะคะ 0 เลขที่ออกนะคะ 79 เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 9 เลขที่ออก 17 นะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือ 1 เลขที่ออก 60 นะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือ 6 เลขที่ออกนะคะ 42 เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือ 2 เลขที่ออกนะคะ 31 เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 1 เลขที่ออกนะคะ 89 เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 9 ต่อกันด้วยสูตรที่3นะคะ สูตรที่3นะคะ เลขที่ออกนะคะ90เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือ9เลขที่ออกนะคะ79เลขเด่นที่เข้านะคะ ก็คือ7แล้วก็9นะคะ เลขที่ออก17นะคะเลขเด่นที่เข้าก็คือ1เลขที่ออกนะคะ60เลขเด่นที่เข้าก็คือ0นะคะ เลขออก42นะคะเลขเด่นที่เข้าก็คือ2เลขที่ออกนะคะ31เลขเด่นที่เข้านะคะ3แล้วก็1เลขที่ออก89นะคะเลขเด่นที่เข้าก็คือ8สูตรที่2แล้วก็สูตรที่3นะคะระยะการเดินเท่ากันนะคะ ตั้งแต่งวดนี้นะคะเลขที่ออก90นะคะอันนี้คือสูตรที่2อันนี้คือสูตรที่3นะคะระยะการเดินเท่ากันนะคะ วิธีคำนวณนะคะเลขเด่นนะคะสูตรที่1นะคะเด่นล่าง ใช้รางวัลที่1ใช้หลัก10ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัว ใช้หลัก10คูณ2นะคะ หลัก10 0นะคะ บวก หลัก10คูณ2 8คูณ2ได้16นะคะใช้6บวกตามด้วย2คงที่นะคะ0บวก6บวก2ได้8 8บวก1ได้9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0นะคะเลขเด่นที่ได้คือ8 8 9 0นะคะ สูตรที่1นะคะ ได้8 9 0นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2สูตรที่2นะคะใช้รางวัลที่1ในการคำนวณนะคะใช้หลักร้อย5นะคะ บวก4คงที่5บวก4นะคะได้9 9บวก1ได้10ใช้0นะคะ0บวก1ได้1เลขเด่นสูตรที่2นะคะ ได้9 0 1 901นะคะเลขเด่นสูตรที่2ต่อกันด้วยสูตรที่3นะคะ สูตรที่3นะคะ วิธีการคำนวณเลขเด่นสูตรที่3นะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะใช้หลัก10ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักร้อย8นะคะ หลัก10บวก7หลักร้อยบวกตามด้วย3คงที่8นะคะบวก7ได้15บวก3เป็น18เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือ8 8บวก2ได้0 0บวก6นะคะ ได้6เลขเด่นสูตรที่3นะคะได้806นะคะ เลขเด่นนะคะสูตรที่1นะคะได้890นะคะสูตรที่2นะคะได้901นะคะส่วนสูตรที่3เนาะได้806นะคะ ทั้ง3สูตรนะคะชนกันที่เลข0นะคะ3ตัวแล้วก็ มีชนที่เลข9 2ตัวนะคะแล้วก็มีชนที่เลข8 2ตัวนะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นนะคะที่ชนกันเยอะที่สุดก็คือเลข0นะคะรองลงมาก็คือเลข9แล้วก็เลข8นะคะ เลขเด่นล่างเนาะแอดก็ยังมั่นใจนะคะว่า90นะคะ901ต้องติดมาสักตัวนะคะเลขเด่นนะคะ901หรือ890นะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ